สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Usedcar กาแฟนะคะวันนี้นะคะทุกท่านนะคะแฟนจะพามาชมนะคะมารีวิวรถ Honda Jazz 1.5 SV นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวนะคะบอกเลยนะคะเป็นปี 2008 นะคะราคานะคะเป็นมิตรมากเลยนะคะกับราคาอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ 289,000 บาทนะคะตัวนี้ผ่อนอยู่แค่เพียงแค่นะคะ5,000 นะคะผ่อนอยู่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะกับตัวนี้เลยนะคะ Honda Jazz 1.5 SV เนี่ยนะคะเป็นสีขาวนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีกันสาดติดให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะมีล้อแม็กนะคะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะเป็นตัวแม็กเดิมจากโรงงานนะคะในส่วนของตัวยางนะคะยางตัวนี้นะคะเป็นยางปีนะคะ2019นะคะ ดอกยางเน้นๆดอกยางสวยๆดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะมาดูตรงกระจกข้างกันดีกว่านะคะกระจกข้างของเขานะคะ มีกรอบกระจกข้างสีขาวนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกข้างด้วยนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าทางบริษัทเรานะคะมีรถให้พร้อมรับเลยนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากซื้อรถนะคะบอกเลยนะคะว่ารถของเรานะคะไม่ต้องรอนะคะพร้อมรับไปเลยนะคะลูกค้าเครดิตดีนะคะมาซื้อนะคะสามารถรับรถภายในวันได้เลยนะคะรถของเราตั้งอยู่ที่นี่นะคะรถของเราตั้งอยู่ที่บริษัทนะคะไม่มีการแบบรอนำเข้านะคะรอรถ ไม่ต้องนะคะไม่ต้องรอรถนะคะที่บริษัทเรานะคะบอกเลยนะคะว่ารถทุกคันนะคะได้ไป เลยนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวมันจะติดเสานะคะแฟร์อาจจะเปิด ให้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะติดเสาเนาะ เพราะว่าด้านหลังเป็นเสานะคะท่านผู้ชมอ่ะเรามาดูภายในกันดีกว่านะคะภายในของตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะด้านในตกแต่งเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีลายแบบตรงนี้สวยๆนะคะมีระบบ central lock นะคะตัวนี้นะคะแล้วก็เป็น สวิตช์นะคะปรับกระจกออโต้ด้านคนขับนะคะด้านล่างนะคะมีแจ๊สแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะอ่ะนะคะพวงมาลัยตัวนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยเร่งเสียงนะคะลดเสียงนะคะ ในของตัวรถเลยตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะใครที่อยากหาเบาะหนังนะคะบอกเลยนะคะตัวนี้นะคะให้เบาะหนังมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ลูกค้านะคะได้เบาะหนังไปเลยนะคะตัวนี้ตกแต่งสวยมากเลยนะคะมีการตกแต่งลวดลายหน้ากากนะคะของตัววิทยุตัวนี้ที่เป็นตัวแท้จากเดิมจากโรงงานนะคะแล้วก็รถสภาพเดิมๆนะคะก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มี พนักพิงแขนแบบนี้เลยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นเบรกมือเนาะ อ่ะนะคะ ภายในนะคะ ดีๆ แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ ตรงที่บังแดดนะคะ บอกเลยว่าที่บังแดดสวยมากๆนะคะ สวยจริงสวยดีนะคะ แบบนี้เลยนะ ใครที่นะคะสนใจนะคะที่อยากจะได้ Honda Jazz นะคะ ซื้อสดนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ราคานี้ไม่รวมแวตนะคะ จะมีค่าเก็บแบตอีก 7%นะคะ หากลูกค้าคนใดสนใจนะคะ แฟร์ลดแวตให้ได้ 3.5%เลยทีเดียวนะคะ แฟร์ลดแวตให้ครึ่งหนึ่งนะคะ หากใครสนใจที่จะซื้อรถคันนี้นะคะ แต่ต้องมาจากไลฟ์นี้นะเท่านั้นนะคะ ต้องมาจากYouTube นี้เท่านั้นนะคะ ถ้าหากไม่มาจาก YouTube นี้นะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ลดให้นะคะ แล้วการมาจาก YouTube นี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครดู YouTube แฟร์แล้วนะคะ สนใจที่จะซื้อรถคันนี้นะคะ แฟร์แถมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ แถมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ กับ Honda Jazz 1.5 SV ตัวนี้นะคะอ่ะเรามาดูเครื่องกันดีกว่านะคะ รถตัวนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ รอปรับสภาพเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าคะลูกค้าขา รถดีๆขนาดนี้นะคะ ไม่ได้เข้ามากันบ่อยๆนะคะ ไมล์ตัวนี้นะคะอยู่ 134,000 กิโลนะคะ 134,000 กิโลนะคะ รถปี 2008 ไมล์น้อยนะคะ ถือว่าน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าตกเฉลี่ยนะคะ ต่อปีนะคะ ไม่กี่กิโลเองนะคะรถ นะคะ ดูเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ดูสภาพดีนะคะ ดูสภาพใหม่นะคะ มีรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ให้เห็นเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะ รถตัวนี้รถสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยหยดรอยรั่วของน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะ การได้รถเดิมข้อดีมันก็คือนะคะ ลูกค้านะคะไม่ต้องนะคะกังวลนะคะ เรื่องประสิทธิภาพของตัวรถนะคะ อาจจะเป็นรถมือสองใช้งานมาบ้างนะคะ ขี่มาบ้างนะคะ แต่ประสิทธิภาพของตัวรถยังไงมันก็เป็นเครื่องเดิมๆค่ะ ไม่มีการตัดต่อนะคะรถไม่มีการดัดแปลง เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกอย่างนะคะ สมรรถภาพทางขับขี่นะคะ มันก็จะเป็นปกติมากกว่ารถที่ดัดแปลงนะคะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตัวนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ แฟร์จะ ย้ำให้อีกรอบนะคะ กับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ ปี 2008 นะคะมาอยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะคะ 130,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ หากใครมาจากไลฟ์นี้นะคะแคปหน้าจอไลฟ์นี้นะคะ ช่วงที่ คุณกำลังดู YouTube ก็ได้ค่ะแคปมานะคะ แล้วบอกว่าสนใจรถคันนี้อยากซื้อรถคันนี้กับแฟร์นะคะ คุยรายละเอียดกันเรียบร้อยนะคะ แล้วก่อนปล่อยรถนะคะ คุณจะได้น้ำมันเต็มถังฟรีนะคะ บอกเลยนะคะ แฟร์เติมน้ำมันให้เต็มถังฟรีก่อนออกรถนะคะ หาก ช่วงนี้นะคะ ยุคน้ำมันก็แพงนะคะ อะไรๆก็แพงแต่ว่าแฟร์แถมให้เลยค่ะ เข้าใจนะคะ แฟร์แถมให้เลยนะคะ กับน้ำมันเต็มถังกับรถคันนี้นะคะ แล้วก็นะคะใครซื้อสดกับแฟร์นะคะ แฟร์ลดแวตให้ 3.5% ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็เป็นตามข้อตกลงของบริษัทนะคะ โอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แฟร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ มาดูว่านะคะ แฟร์จะพาไปดูรีวิวรถคันไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้แฟร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ